เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Honda Accord นะครับ สภาพสวยโปรไฟล์ดีเลยนะครับคันนี้เจ้าของขายเองครับ และรถก็เพิ่งเข้าเช็คศูนย์ Honda มานะครับ สวยๆ คุ้มๆกันนะครับ เป็นรถสภาพดีครับทั้งภายนอกภายในใช้น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สนะครับ ตัวรถสมบูรณ์อุปกรณ์เสริมครบ คู่มือการใช้งานครบนะครับ ล่าสุดเจ้าของเพิ่งเข้าตรวจเช็คศูนย์ Honda มานะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เปลี่ยนตามระบบนะครับ ช่วงล่างแน่นทุกจุดครับ ภายในสวยนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีเสียหายครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดครับ ตามรูปเลยนะครับ เรารีวิวดูกันรอบๆนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ใช้ได้ครบ แม็กใหม่กิฟเลยนะครับ แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ มีกุญแจรีโมทถึงสามดอกนะครับ เป็นกุญแจเดิมเลยครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังกันด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ รถพร้อมโอนขนส่งได้เลยนะครับ ชื่อผู้ขายตรงกับในเล่มครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสครับ เบาะผ้าสภาพดีนะครับ เบาะสวยเลยครับ ไม่ขาดไม่โทรมนะครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ตะเข็บซอกเดิมๆครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆทั่วๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับ โฟมจากโรงงานยังอยู่นะครับ โฟมรองสัมภาระด้านหลังนะครับ อ่างยางอะไรยางอะไรมีครบนะครับ แม่แรงมีนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ ด้านหลังเก็บของได้เยอะครับ อันนี้เป็นใบ service จากศูนย์ Honda นะครับ book service คู่มืออยู่ครบๆเลยครับ อันนี้กุญแจรีโมทนะครับ มีกุญแจให้สามดอกกุญแจเดิมเลยครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ เดิมๆสวยๆ สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ